สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะคะ ในการเปิดกาชาปอง Lps ของเรานะคะ เราเห็นว่ามันเริ่มมีตัวซ้ำเยอะแล้วนะคะ เราเลยตัดสินใจที่จะเปิดรวดเดียวทั้งหมด 25 ตัวจาก 55 ตัวค่ะ มาช่วยกันลุ้นนะคะว่าจะมีตัวที่ซ้ำเรามาลุ้นให้ว่าไม่มีตัวที่ซ้ำแล้วกันเนาะว่าจะมีกี่ตัวไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือ Lps ทั้งหมด 25 ตัวของเราวันนี้ค่ะ นะคะ อย่างที่เห็นนะคะใน 25 ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่ซ้ำอยู่แล้วในกองเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้เลยน้องแมวเทานะคะ น้องแมววิเชียรมาสีม่วง แล้วก็คุณโดโด ส่วนคุณโอปิล่าก็มานะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็มีอยู่แล้วในชุดแรกนะคะ ใน EP ที่ 1 ตัวนี้ก็เคยเห็นแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีนะ ตัวนี้ตัวใหม่นะ แล้วก็นี่ทุกคน ตัวนี้เราเคยเห็นใน EP ที่ 2 แล้วก็ตัวนี้ EP ที่ 1 ค่ะ แต่ตรงกลางก็คือตัวที่ไม่ซ้ำแล้วดูแต่ละตัวทุกคนน่ารักมากเลย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเราจะมาเปิดแค่ตัวที่ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ นี่นะคะคือตัวที่ไม่ซ้ำของเราแล้วเราจะให้เห็นนี่ค่ะทุกคน ตัวข้างบนสุดนะคะคือ Collection Sparkling ดูจากหางนะคะ แล้วก็เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงวาเลนไทน์ทุกคนดูมีหัวใจด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนาคนะคะ สีม่วงค่ะ นี่ให้ดูชัดเลยนะ แล้วเขาก็จะมี glitter อยู่บนหัวอย่างนี้ค่ะ นี่เลย ต่อไปเป็นตัวกระต่ายนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเนาะ มีหัวใจนะคะ อยู่บนหน้าผากเหมือนกัน แล้วก็ตรงที่คาดผมจะเป็น sparkle อย่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องแมวนะคะ หางเป็น sparkle เหมือนกัน แล้วก็มีหัวใจด้วย น่ารักมากเลย ต่อไปรุ่นนี้นะคะ คือรุ่น Metallic ค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นจาก EP กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้ามาให้ดูนะคะ จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ซีรีส์เดียวกันเลยนี่ แต่ตัวนี้ทุกคนเป็นน้องกวางมูสค่ะ น่ารักไหม ดูสิฉันชอบสีอะไรต่างๆ คือสัมผัสเขาจะลื่นด้วยนะคะทุกคน ดูน่ารักมากเลย นี่ฝีมือของตากล้องเราเป็นคนไปไขมาเองนะคะ ทุกคน หลายตัวมากเลยนะ ตัวที่แรๆเนี่ย ตัวกล้องเป็นคนไปไขนะคะ นี่นั่นแน่ ก็จะเป็นตัวที่แบบไม่ซ้ำเฉยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นโคลาสีแดงค่ะ ชูนิ้วโป้งให้ด้วยเห็นไหม
อืม
กูดนะฮะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ข้างๆกันก็จะเป็นแคนการูนะคะ ของซีรีส์กีฬานะคะ ดู น่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีม่วงๆนะ และตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นหน้าเหมือนกันนะ ดูไม่ออกอะเอาจริงๆอะพูดเลยนะคะ ตอนนี้น่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ใครที่เคยเห็นนะว่า Lps เขาจะมีซีรีส์จิ๋วนะคะ ตัวนี้ก็ลงมาเหมือนกัน น่ารักไหม
น่ารักมีแลบลิ้นด้วย
แฮ่ แล้วก็นี่ กระต่ายสีชมพู พูดเลยนะคะ หุ่นเนี่ยที่เรากดอะตอนเรากด เรานึกว่าเราได้ซ้ำทุกคนจริงๆแล้ว กระต่ายที่ได้มาไม่ซ้ำเลย เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ นี่จาก EP ที่1เหมือนกันนะคะ นี่ EP ที่1เหมือนกัน เขาเป็น family กันอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลย ท้ายนะคะ คือตัวนี้นะคะ เป็นโมโมนี่เราเคยมีแล้ว แต่ลายนี้ไม่เคยมีค่ะ ดูฉันชอบลายตรงหน้าผากมากเลย น่ารักมากนะ ดูเธอหนึ่งรอบดูมีลายข้างหลังด้วย
อืมจริงด้วย
น่ารักมากเลย แล้วก็นี่ค่ะคุณกอริลลาหรือว่าคุณตากล้องนั่นเองนะคะ
อ้าวโอเค
ล้อเล่น <laughs> น่ารัก นี่น่ารักไหมทุกคนมันเป็นดีไซน์ที่เราไม่เคยเห็นแล้วมันแบบมันสวยมากเลยอะ
เห็นตอนที่เราทำเป็นกล่องอ่ะมันจะมีบ้านด้วย
จริงเหรอ
อืม
สวยเนาะเธอดู
เลย อืมเขาน่าจะมีแบบเป็นกล่องสุ่มพวกอ c เซสซอรี่เนาะ
อยากได้อะอย่างนั้น
อืม
คนนี้นะคะจากการที่เราได้ไปกดมาทั้งหมด 55 ตัว นี่คือมหากาพย์การซ้ำนะคะ อันยิ่งใหญ่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามการเปิดกาชาปอง LPS ของอิมิมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะคะ ก็ใครอยากได้มีคลิปนะคะแนว Lps นะคะ ว่าเราจะเอาน้องๆทั้งหมด 55 ตัวเนี่ยไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ในช่อง Supissara R. เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อิมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเรื่องเกมล่าเกมเลือดอะ ติดตามชมต่อไปเนาะ